แปรง แปรงเร็วๆ แปรง แปรงฟัน ตื่นเช้ามาต้องล้างหน้า แปรงฟัน แปรงทุกวันฟันจะสวยดี แปรงขึ้น แปรงลงเข้าสิ วันละทีสองที แปรงฟัน แปรงฟัน เอาฟันข้างหน้านำลูก ข้างหน้านำ เออ แปรง แปรงให้สะอาด แปรงข้างหน้าอีก เก่งมาก อ้าปากขึ้นบัดนี้ อ้าปาก แปรงข้างใน แปรงฟัน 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 แปรงทุกวันฟันจะสวยดี แปรงขึ้น แปรงลงเข้าสิ วันละทีสองที แปรงฟัน แปรงฟัน โอ้ เก่ง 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 แปรงให้สะอาด